มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
คุณผู้ฟังครับตอนที่แล้วมาลาคีบทที่สามเป็นคำพยากรณ์ถึงผู้สื่อข่าวสองคน เป็นคำตอบจากพระเจ้าที่คนยิวในสมัยของท่านมาลาคีถามว่าความยุติธรรมของพระเจ้าอยู่ที่ไหน ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปแล้วพระเจ้ายุติธรรมหรือไม่ พระองค์ได้ ตอบโดยมองไปถึงอนาคตของ คนนะครับจะทำดีทำชั่วก็แล้วแต่จุดปลายนี่เป็นอย่างไร โดยมี ผู้สื่อสารสองคน คนแรกที่เราศึกษาเล็งถึง John บัพติศมาในสมัยของพระ Christ และคนที่สองคือพระเมสสิยาซึ่งจะมาตอนนี้ยังไม่ได้เล็งไม่ได้มาถึงการมาครั้งแรกของพระ Christ นะครับแต่จะมาอีกครั้งหนึ่งมาฐานฐานะผู้ที่มาปราบอธรรม และคนเราเนี่ยจะต้อง ชดใช้สิ่งที่ตนได้ก่อขึ้น จะดีหรือเลวก็แล้วแต่นะครับ เรามาดูกันต่อมาข้อสี่ ข้อสี่บอกว่า แล้วเครื่องบูชาของยูดาห์และเยรูซาเล็มจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าดังสมัยก่อนและดังในปีที่ล่วงแล้วมา แล้วเครื่องบูชาของยูดาห์และเยรูซาเล็มจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า พระเจ้าจะยินดีอย่างยิ่งในเครื่องบูชาของพวกเขาเพราะว่าคนถวายนี่ถวาย ด้วยใจบริสุทธิ์ได้รับการชำระ ตรงนี้พระเจ้าเนี่ยไม่สนใจนะที่ใครจะทำตามพิธีกรรม นะครับจะทำพิธีกรรมอะไรก็แล้วแต่ ไม่สนใจจนกว่าใจของเขาเนี่ยจะถูกต้อง พูดง่ายคือแรงจูงใจนั้นสำคัญกว่าพิธีกรรมหรือการแสดงออกภายนอก จนกว่า ได้ละทิ้งความผิดความบาป และกลับใจ เมื่อนั้นครับการถวายเครื่องบูชานั้นพระองค์จะพอใจหรือพอพระทัย ดังสมัยก่อนและดังในปีที่ล่วงแล้วมา ในสมัยก่อนในสมัยของโซโลมอนมีช่วงเวลาหนึ่งซึ่ง อิสราเอลได้รับใช้พระเจ้า และก็เป็นพยานต่อทั้งโลก ข้อห้าพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าและเราจะมาใกล้เจ้าเพื่อการพิพากษาเราจะเป็นพยานที่รวดเร็วที่กล่าวโทษนักวิทยาคมพวกผิดประเวณี ผู้ที่สบถเท็จผู้ที่บีบบังคับลูกจ้างในเรื่องค่าจ้างผู้ที่ผลักไสคนต่างด้าวให้ไปเสียและผู้ที่ไม่ยำเกรงเรา ข้อห้านี้บอกพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า แล้วเราจะมาใกล้เจ้าเพื่อการพิพากษา เราจะเป็นพยานที่รวดเร็ว ที่กล่าวโทษนักวิทยาคม คนยิวแต่งงานกับคนต่างชาติซึ่งนับถือรูปเคารพมีวิทยาคมหรือว่า ไสยศาสตร์การกราบไหว้ผีอะไรต่างๆนะครับซึ่งผลของมันเนี่ยทำให้คน ห่างออกจาก ความเจริญธรรมะนะครับ ห่างออกจากพระเจ้า คือมันมีเรื่องของ ศีลธรรมตามมาด้วย และเพื่อเติมช่องว่างฝ่ายวิญญาณซึ่งอยู่ในประเทศของเราคนมากมาย นะก็หันไป ไสยศาสตร์เนี่ยไสยแปลว่าหลับนะครับมันมืด นี่สะท้อนว่า ทุกวันนี้ โบสถ์เนี่ยก็ยังไม่ได้เติมช่องว่างนี้ครับคือคนยังมืดอยู่ก็อาจจะยังไม่ได้เติมชี้ทางสว่าง ต่อมาคือผู้ที่สบถเท็จนั่นคือคนโกหก ผู้ที่บีบบังคับลูกจ้างในเรื่องค่าจ้าง ผู้ที่ผลักไสคนต่างด้าวให้ไปเสีย และผู้ที่ไม่ยำเกรงเรา วลีท้ายของข้อห้านี้ บอกไว้พูดอีกอย่างว่า ประชาชนไม่ได้เป็นพยานเพื่อพระเจ้าคือคนยิวนะครับ คนก็แปลกใจในสมัยนั้น ที่พวกเขาควรจะได้เป็นพยาน แต่ที่จริงพวกเขาไม่สนใจพระเจ้า โดยดูที่ตรงนี้ครับ โดยดูที่วิธีการที่เขาปฏิบัติต่อคนอื่น คนโกหก บีบบังคับลูกจ้างในเรื่องค่าจ้างโกงค่าจ้างกดขี่แรงงานนะครับ ผลักไสคนต่างด้าวไปเสีย และผู้ที่ไม่ยำเกรงเรา ข้อหกครับเพราะว่าเราคือพระเจ้าไม่มีผันแปรโอ้บุตรยาโคบเอ๋ยเจ้าทั้งหลายจึงไม่ถูกเผาผลาญหมด พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการพิพากษา และก็ทรงพระคุณด้วย เหตุผลที่พวกยิวไม่ได้ถูกทำลายล้างจนหมดนะเหมือนกับคนชาติเอโดมก็เพราะว่าพระคุณของพระเจ้า และพระองค์ ทรงพระคุณไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้พระเจ้ายังเป็นพระเจ้าแห่งการพิพากษาด้วย นั่นน่ากลัวสำหรับคนชั่วร้าย และพระองค์ก็ยังเป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงในพระคุณของพระองค์นั่นให้ความอบอุ่นใจมั่นคงสำหรับใครก็ตามที่ยอมรับพระคุณของพระเจ้า ต่อมาครับเป็นเรื่องของประชาชนชาวยิวถูกตำหนิ เพราะความบาปด้านศาสนาครับ เราศึกษามาเรื่อยๆนะครับ เราก็มาถึงคำแก้ตัวที่หกของคนอิสราเอล ก็มีทั้งหมดแปดคำแก้ตัวนะครับหรือแปดเรื่อง พระเจ้าได้ตรัสประโยคหนึ่ง พระองค์ก็ให้ พวกเขาคือพวกยิวนะครับก็ขอให้พระเจ้าพิสูจน์ พระเจ้าก็ตรัสข้อกล่าวหาแปดเรื่องต่อคนอิสราเอล และพวกเขาได้ถามคำถามแปดคำถาม เพื่อให้พระเจ้าพิสูจน์ข้อกล่าวหา และพระองค์ก็ตอบเขาอย่างสุภาพแต่ว่าหนักแน่น พระเจ้าก็พยายาม พาผู้ยิวออกจากความพินาศที่เขากำลังมุ่งไป คุณผู้ฟังครับการตีความหมายของคำถามเหล่านี้ เราต้องหยุดเพื่อพิจารณาคนยิวที่ถามคำถาม ในสมัยของท่านมาลาคี หลังจากที่คนอิสราเอลได้กลับจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนเป็นเชลยที่บาบิโลนนี่เจ็ดสิบปีแล้วกลับมา กลับมานี่คือคนยิวส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่ยังอยู่ที่บาบิโลน ได้กลับมาแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนคือประเทศอิสราเอล เขาได้สร้างเมื่ออาสร้างบ้านสร้างเมืองและสร้างพระวิหาร สร้างนะครับพระวิหารด้วยความลังเลใจและไม่เต็มใจ พวกยิวได้ประสบนะกับความลำบากในการเป็นทาส คร่ำครวญและเมื่อไม่ได้เป็นทาสกลับมาพวกเขาก็ต้องทนกับความยากลำบากการถูกข่มเหงอย่างสาหัสกันและความท้อใจ พวกเขาได้คิดว่าเมื่อกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว ทุกสิ่งเนี่ยจะดำเนินไปด้วยดี มีความสุขความสบายสำหรับพวกเขา แต่การไม่ได้เป็นอย่างนั้น นี่เป็นวิธีของพระเจ้าในการสั่งสอน เป็นรูปแบบหนึ่งครับของการตักเตือน แต่ว่าไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการ การตีสอนจะทำให้อ่อนลงหรือว่าเข้มแข็ง มากขึ้น คนอิสราเอลเนี่ยถูกตีสอนจน แข็งกระด้างไป และขมขื่นใจมากขึ้นภายใต้ภาระที่หนัก เปรียบเหมือนพวกเขาเหมือนนักโทษนะออกจากเรือนจำ และไม่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม พวกเขาออกจากการเป็นทาส แต่ไม่ได้เรียนบทเรียนอย่างแท้จริง อันที่จริงครับไม่มีอะไรที่พระเจ้าจะทำได้อีกนอกจากคนเหล่านี้ ทำให้เกิด คณะหนึ่ง ในต่อมาคือพวกฟาริสีแล้วก็สะดูสีและก็ธรรมจารย์ ซึ่งอยู่ในสมัยของพระคริสต์ในสี่ร้อยปีข้างหน้า สิ่งที่เริ่มเพียงเล็กน้อยในสมัยของท่านมาลาคีครับ เล็กน้อยในสมัยได้กลายเป็นปัญหาใหญ่ ในสี่ร้อยปีข้างหน้าในสมัยของพระคริสต์ พระเจ้าพยายามจะหยุดยั้งการ แพร่ขยายของความชั่วร้ายหรือความบาป และพระองค์ได้ตั้งข้อกล่าวหาแปดข้อต่อสู้กับผู้ยิว การตอบสนองของผู้ยิวแสดงให้เห็นถึงท่าทีในใจของเขา พวกเขาอ้างว่านะครับไม่ผิดนะพระเจ้ากล่าวหาเนี่ยกล่าวหาไม่ผิดทุกข้อหรอกเขาไม่ผิด พวกเขาแปลกใจที่พระเจ้าสงสัยพวกเขา พวกเขาทำเหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องอะไรไม่ผิดอะไร พูดง่ายๆคือปฏิเสธข้อกล่าวหา บอกว่าไม่จริงนะครับ ข้อกล่าวหาก็มีหกข้อ ตอนนี้มาถึงข้อที่หก พวกเขาได้ถามคำถาม ต่อข้อกล่าวหาของพระเจ้าและพระองค์ก็ ให้เขาทำบางอย่าง ข้อเจ็ดบอกว่า เจ้าได้หันเหไปเสียจากกฎเกณฑ์ของเราและไม่ได้รักษาไว้ตั้งแต่ครั้งสมัยบรรพบุรุษของเจ้าพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าเจ้าจงกลับมาหาเราและเราจะกลับมาหาเจ้าทั้งหลายแต่เจ้ากล่าวว่าเราทั้งหลายจะกลับมาสถานใด พวกยิวก็ บอกกับพระเจ้าว่า พระองค์ตรัสว่าเราควรกลับมาหาพระองค์เราไม่รู้ว่าเราได้ไปไหน เราก็ไปที่พระวิหารอย่างสม่ำเสมอ ทำพิธีทำพิธีกรรมต่างๆเราถวายสิบชักหนึ่งหรือว่าสิบลดทำสิ่งนั้นสิ่งนี้และก็สิ่งอื่นๆที่ระบุไว้ในบัญญัติ บอกว่าให้เรากลับมาได้อย่างไรในเมื่อเราก็ไม่ได้ไปไหน พวกเขา มีท่าทีแบบนี้ครับ เหมือนเขาไม่รู้ สภาพที่แท้จริงของตนเขาคิดว่าเขาเขาเป็นแต่จริงๆเขาเป็นอีกอย่างหนึ่ง มาถึงตรงนี้ครับนี่เป็นบทเรียนสภาพของคริสตจักรมากมายก็เหมือนกันในทุกวันนี้ คือว่า พิธีกรรมเนี่ยได้ทดแทนความจริงไป ความงดงามได้มาแทนจิตวิญญาณ รูปแบบทดแทนความรู้สึก สมาชิกคริสตจักรก็รู้จักศัพท์หรือว่าภาษาคริสเตียน แต่ว่าไม่รู้ฤทธิเดชของพระเจ้า พวกเขาพอใจกับศีลธรรม ที่ไม่มีผลกับการปฏิบัติ ทำวิธีการเล็กๆน้อยๆและรู้สึกว่าแม้ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อย แต่พระเจ้าตรัสว่า กลับมาเจ้าได้จากเราไป พระองค์หมายความว่าอย่างไรครับพระองค์หมายถึงการกลับใจใหม่ การกลับใจคือการกลับมาหาพระองค์ พระองค์ได้ตรัสกับคนของพระองค์ กลับใจกลับมาหาเรา คนที่ไม่เชื่อก็บอกว่าจะกลับบ้านเขาไม่มีบ้าน เรื่องของบุตรน้อยหลงหายนะครับที่พระเยซูได้ยกอุปมามา บุตรน้อยเนี่ยต้องออกจากบ้าน ก่อนที่เขาจะสามารถกลับบ้านได้ เขาเป็นลูกตลอดเวลาแต่เขาจากบ้านไปและได้กลับมา และเปลี่ยนความคิด นี่คือความหมายของการกลับใจ เราไม่ได้หมายความที่สมบูรณ์ของการกลับใจนะครับจนกระทั่งได้ดู พันธสัญญาใหม่ คำภาษากรีกเนี่ยกลับใจ เขาออกเสียงว่า เมตานอยฮะ ผมอาจจะ อ่านมาเอาเสียงไม่ถูกต้องนะก็เป็นทำนองนี้แต่แปลว่าอย่างนี้ครับ แปลว่าการเปลี่ยนความคิด หมายความว่าเดินไปในทิศทางหนึ่งแต่พบว่าไปผิดทิศ แล้วก็หันกลับไปในทิศทางที่ตรงข้าม ตรงนี้พระเจ้าได้ตรัสกับคนของพระองค์ได้ให้กลับใจใหม่ เรื่องที่น่าสนใจคือในพันธสัญญาใหม่ครับพระเจ้าตรัสว่าจงกลับใจเสียใหม่ กับผู้เชื่อเสมอ สำหรับคนที่ได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับในพระธรรมวิวรณ์พระเจ้าตรัสกับคริสตจักรทั้งเจ็ด แล้วก็ตรัสกับห้าคริสตจักรว่าจงกลับใจเสียใหม่ แต่กับคริสตจักรที่เมืองสเมอร์นาพระองค์ไม่ได้ตรัสอย่างนั้น พวกเขาได้ตายเพื่อพระองค์ ดังนั้นพระองค์จะไม่ตรัสอย่างนั้น และกับคริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียซึ่งได้ ยึดมั่นในพระวจนะของพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสอย่างนั้นครับ ไม่ได้ตรัสว่าจงกลับใจสมัยคือเขาเขามีท่าทีที่ถูกต้องและทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่สำหรับคริสตจักรที่เหลือครับรวมทั้งคริสตจักรลาวดิเซีย ในพระธรรมวิวรณ์พระคริสต์ก็ตรัสว่าจงกลับใจเสียใหม่ ตรงนี้สำหรับคริสเตียนเนี่ยก็มักจะบอกกับ คนที่เชื่อไม่เหมือนกันว่าให้พวกเขากลับใจใหม่ กลับใจจากอะไรครับ ความหมายของคำว่ากลับใจคือการเปลี่ยนทิศ นะเปลี่ยนทิศ แต่การกลับใจใหม่ไม่ใช่สิ่งที่สำหรับบางคนมันที่ อาจจะหมายถึงอย่างหนึ่งครับ คนที่ควรจะฟังเรื่องการกลับใจใหม่ จริงๆนะครับอาจจะเป็นคริสเตียนเองที่นั่งอยู่แถวหน้าในโบสถ์ในวันอาทิตย์ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนั้นการกลับใจใหม่ทั้งหมดที่เขาทำก็คือการเชื่อฟังคำสอนคำสอนของอาจารย์เปาโลนะในพระธรรมเทสะโลนิกา อาจารย์เปาโลบอกว่าเพราะคนเหล่านั้นก็ได้รายงานเกี่ยวกับเราว่าเราได้รับการต้อนรับจากพวกท่านอย่างไร และกล่าวถึงการที่ท่านได้ละทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้าเพื่อรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเที่ยงแท้ จากหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อเก้า เหตุการณ์ตอนนั้นครับเมื่อ อาจารย์เปาโลเข้าไปในเมืองเทสะโลนิกา ท่านไม่ได้เทศนา ต่อสู้เรื่องการไหว้รูปเคารพ ซึ่งตอนนั้นก็มีอยู่แพร่หลายในเมืองนั้น แต่ท่านไม่ได้เทศนาต่อสู้นะฮะในเรื่องนั้น ท่านไม่ได้เทศนาต่อสู้การติดเหล้าหรือการพนันหรือสิ่งอื่นๆนะ แต่เมื่อพระวจนะของพระเจ้าบอกถึงสิ่งนั้น ก็จะบอกว่าเรื่องราวสำหรับเราสำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็เป็นแบบนั้น อาจารย์เปาโลให้ ให้ข่าวประเสริฐนะครับ ความเชื่อ อบอกกับนายคุกที่เมืองฟิลิปปีว่าจงเชื่อและวางใจในพระเยซู Christ แล้วท่านจะรอด คำว่าเชื่อนี้ได้รวมเอาการกลับใจใหม่ทั้งหมดไว้ด้วย เมื่อท่านไปที่เมืองเทสโลนิกาและก็เทศนา ท่านเทศนาเรื่องการกลับใจหรือไม่ไม่ท่านเทศนาพระ Christ ท่านบอกว่า ท่านได้ละทิ้งรูปเคารพและหันมาหาพระเจ้า ชาวเทสโลนิกากำลังไปทิศหนึ่ง และอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าต้องการจะบอกท่าน เรื่องพระเยซู Christ ผู้สิ้นพระชนม์เพื่อความบาปของท่าน แล้วชาวเมืองนั้นได้หันมานะครับ แต่เมื่อเขามาหันมาหาพระองค์ พวกเขาได้ทิ้งของเดิมไป การละทิ้งก็คือการกลับใจใหม่ กลับเนื้อกลับตัว ให้อยู่ในทางที่ถูกต้องนั่นเอง คนในสมัยของมาลาคีครับปฏิเสธ พวกเขาจำเป็นต้องกลับมาหาพระเจ้าและก็ต้องกลับใจใหม่ นั่นคือท่าทีในใจ พวกเขาทำเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้ไปไหนก็ยังประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่ แต่ใจนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันนะครับ พวกเขาบอกว่าพระวิหารนะคนก็แน่นมากเราก็ได้ทำตามพิธี ทำไมจะต้องกลับใจด้วยทำไมต้องกลับมาหาพระองค์ด้วยก็เราอยู่แล้วเราไม่ได้ไปไหน แต่พระเจ้าตรัสว่าเจ้าได้ไปจากเราอาจจะทำตามพิธีกรรมตาทางศาสนาครับแต่ใจเนี่ยอยู่ห่างจากเรา เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในโบสถ์ด้วยครับคริสตสมาชิกก็อาจจะทำตามพิธีกรรม เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีศัพท์ที่ใช้อยู่นะครับ อย่างพูดว่าสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระเจ้าอวยพรหรืออะไรก็แล้วแต่ และอาเมนเมื่อนักเทศน์พูด แต่ว่าใจนั้นมันอยู่ห่างไกล พระเจ้าบอกให้รู้นี่เป็นบทเรียนว่าต้องกลับใจใหม่ อะไรที่มันทำแล้วห่างจากพระเจ้าโดยเฉพาะมันอยู่ในใจเรานะครับ ก็ต้อง ไปอีกทางที่มันถูกต้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก หลายคนบอกว่าการไปมองถึงอามองเห็นความผิดพลาดของคนอื่นนี่ง่ายนะครับ แต่มองข้อบกพร่องหรือผงในตาของตัวเองนั้นอาจจะมองไม่เห็น คนยิวก็ตอบสนองอย่างนี้เหมือนกันพระเจ้าชี้ให้เห็นความบาปความผิด และต้องกลับ ไปในทางที่ถูกต้องแต่พวกเขาก็บอกว่าเขาก็อยู่ในทางที่ถูกต้องแล้ว เหมือนเส้นผมบังภูเขาไปนะครับ เป็นการ ถามแล้วก็ตอบคำถามที่หก ยังมีต่อนะครับอีกสองคำถาม วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ หากจะเทียบรักของพระองค์ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวลาที่มีจะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตวันนี้มีค่าเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์บอกพระองค์ได้ไหม อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระ องค์ ให้การรับใช้ผู้แทนหัวใจ ว่ารักพระองค์